มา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 
อะไร
ได้นักแสดงแล้วท่านหนึ่งขออีกท่านหนึ่งได้ไหมฮะอ๋อท่านนี้เนี่ยผมการันตีว่าใครหลายคนอาจจะดูเขามาก่อนในบทบาทของนิกนะฮะแต่วันนี้คุณจะได้เห็นอีกหนึ่งบทบาทของเขานะครับมาลองดูกันครับมาก่อนมีอะไรบ้างฮะ
มาเริ่มเริ่มจาก chapter one ก่อนอ่ะ
Chapter แรก Chapter one
chapter one สมมติสมมตินี่ครับนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงงงต้องทำอะไรบ้างก่อน
ฟังฟังฟังเดี๋ยวจะอธิบายเดี๋ยวจะอธิบายเดี๋ยวแค่ทำตามแค่ทำตาม
อ๋องั้นพลาดงั้นพลาดใช่ไหม โอเค
ผู้กำกับ brief เองค่ะ
อ่ะเราบีบค่ะ
มา
เอางี้
เอามา
มามามาลองดูลอง
chapter แรกของความรักเราจะเริ่มจากการปิ๊งกันก่อน crush
สมมติว่าตอนนี้เป็นณริมถนนที่หนึ่ง
ไฟกำลังสลัวสลัว
สองคน กำลังเดินมาอย่างร่าเริง
เป็นต้น เป็นต้นไม้ให้ก็ได้
สบตากันแล้วสบตา
ทันใดนั้น สะดุดหินสะดุดหินเอ้ยและรักรักแรก
ก็ยังยัง
ยังยังอุ้ย
ยัง ผิดคนผิดคนผิดคนยังเพราะว่าเนี่ยจะเป็น crush ก่อนเราอาจจะเห็นแล้วแบบเออมันก็เอ้ยน่ารักดีอะไรอย่างงี้
ไม่ครัช อ่า
chapter ที่สอง
ที่สอง
falling falling in love
falling อ่ะวันต่อมาทั้งคู่กลับมาใช้แพทเดิมเดินทางเส้นเดิม
เดินไปโรงเรียนเดินไปโรงเรียนนะ
และ และสะดุดหินก้อนเดิม
ทักทายแล้วอุ้ยเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บ
รับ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 จังหวะนี้รับรับรับปุ๊บ
รับรับไหวไหมเนี่ย ไม่งั้นจะได้เก่งหน่อย
อย่าเลยเหลืออีกหลายเพลง
เหลืออีกหลายเพลงสมมติหนึ่งสองสามรับปุ๊บก็ไม่รู้จะพูด
นี่มันเริ่ม
เออเออมันเริ่มก่อนแล้วอ่ะยังไงต่อฮะ
step ต่อไปเนี่ยพอความรักมันมันเริ่มแบบน่าเบื่อความรักมันเริ่มน่าเบื่อแล้ว
เริ่มน่าเบื่อแล้ว
มันเริ่มมีปัญหาทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันบ่อย
ทะเลาะกัน
โอ้อะไรวะเนี่ย
ทะเลาะกันเรื่องอะไรดี
โอ้แม่เว้ย
นี่นี่นี่
เออมันก็เลยไปถึง chapter ที่เรียกว่า
chapter ที่เรียกว่า
heartbreak
heartbreak
heartbreak นี่
เธออยู่เธออยู่ไหน
ดนตรีหยุด
ฉันก็พร้อมจะไป
จังหวะนี้สองคนหันหลังชนกันนะหันหลังชนกัน
แค่หวังจะได้เจอเธอ
หันหลังชนกันหันหลังชนกัน พรรณนาถึงเรื่องราวที่ผ่านมา
ผมมีซาวด้วยครับ
ก็พร้อมเผชิญเอาให้เลวร้ายไปแค่ไหนไม่ว่ามันจะนาน
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
อันเนี้ยแหละสำคัญแล้ว
เพราะว่า
ทำไมครับ
เขาเรียกว่าพอเราอกหักเรา heartbreak แล้วใช่ไหมครับพอเราผ่านช่วงที่เราแบบ deny เราแบบไม่ยอมรับความจริงแล้วก็เศร้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งที่เราเราไม่ได้โทษใคร ใช่
เราไม่โทษใครสุดท้ายแล้วกลับมามองตัวเองมามองถึงความผิดนั้นๆหรือสุดท้ายแล้ววันนั้นเราแค่มันอาจจะเป็นสักอย่างสู้ๆครับ